ก็ ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ถ้าเอาตามฟอร์มวันนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับฟอร์มตัวเองเท่าไหร่ เพิ่งมาเกมที่2รู้สึกว่าโอเคค่อยเข้าที่เข้าทางหน่อย
ก็พอใจระดับหนึ่งอะค่ะที่ในตอนเกมแรกเรายังคุมมาตรฐานตัวเองไม่ได้ แต่ว่าพอเกมที่2เราปรับตัวแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นก็ พอใจแต่ว่ายังไม่ถึงกับดีที่สุดค่ะ
ก็สำหรับหนูรู้สึกว่าไม่ได้กดดันเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างโชคดีนิดนึงที่แบบว่ายังไม่เจอต่างชาติที่มันหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า เหมือนซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วกันค่ะ แต่ออกมาเป็นการแข่งขัน
ก็อาจจะเรื่อง รูปแบบการตี เพราะว่าคู่ต่อสู้ที่เราจะเจอก็จะไม่เหมือนกับวันนี้อะค่ะ เราก็ต้องไปปรับรูปแบบการตีเพื่อที่จะต่อสู้กับเขา
ก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกหรืออะไร แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันขาดสีสันหรือว่าแล้วก็มันเป็นการแข่งขันในบ้านเราด้วยค่ะ คือถ้ามันมีกองเชียร์ ในเวลาที่มันกระชั้นชิดหรือว่าแต้มที่มันเบียดอาจจะช่วยเราระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็เป้าหมายก็คืออยากจะเข้า final ให้ได้อะค่ะ เข้ารอบ final ก็ แต่ว่านี้ก็คือ ดูทีละรอบแล้วกัน แล้วก็ไม่อยากมองข้ามไปถึงตรงนั้น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีสมาธิในแต่ละรอบมากกว่า
ก็ยังไงแฟนๆกีฬา badminton นะคะ ก็อย่าลืมติดตามเรานะคะ เพราะว่าวันนี้แข่งเป็นวันแรก แล้วก็ยังมีอีกถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับแมตช์นี้นะคะ แล้วก็ต่อยาวอีก2อาทิตย์เป็น3อาทิตย์ติดกันเลยค่ะ